บริเวณทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว วันนี้เราที่นี่เป็นอัตราค่าโดยสารผู้ใหญ่ 35 บาท อันนี้ก็เป็นป้ายที่ติดอยู่ในรถ
ตรงนี้จะเป็นเกาะชะนีนะครับผมก็จะมีชะนีมือขาวนะครับ ชะนีหัวมงกุฎนะครับผม ชะนีเสียมังแล้วก็ชะนีแก้มขาวนะครับผม
เขาก็จะมีการบรรยายไปด้วยระหว่างนั่ง
ขวามือของเรานะครับ จะเป็นชะนีทั้งหมดเลยสี่เกาะนะครับ
ในเกาะชะนี อ๋อเขาหลบอยู่ในร่มไม้ที่เห็นแขนยาวๆ มีที่นั่งอยู่บ้าง เกาะชะนี น่ะที่ห้อยอยู่
เกาะชะนีโน่ โดดออกมาแล้วโดดข้ามมาแล้ว โดดข้ามมาแล้ว
เดิน
โดดข้ามมา
手很长的，它站起来，然后手都快在地板。
อันนี้ก็เข้าสู่สวนละมั่ง
ไม่ให้เอารถเข้า อ๋อนี่ปกติให้รถเข้ามาได้
จุดนี้ของเราจะเป็นสวนละมั่งนะครับผมเป็นสัตว์ป่าสงวน1 ใน 20 ชนิดของประเทศไทยใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ
ไหนนอนอยู่ตรงนู้นละมั่ง
จุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถลงไปให้อาหารไทโลกับละมั่งได้นะครับ
สวนละมั่ง
เกาะชะนีเขา
<laughs>
จุ อันนี้นะครับผมเป็นที่อยู่ของละมั่งเพศผู้นะครับผมเป็นเพศผู้ก็จะมีเขานะครับ พอตรงนี้ก็จะมีหนูยักษ์คาปิบาร่าเต่างูนาคอนด้านกแก้วมาคอ ค่างห้าสีลิงจิ๋วมาโมเสสตัวกินมดยักษ์นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวสามารถดูเพนกวินได้ในโดมสีน้ำเงินนะครับผมเพนกวินจะมีแสดงโชว์บ่าย 2 โมงนะครับ
ารถเพาะพันธุ์ได้เองแล้วนะครับ ตัวเทาขาดำครับ เกิดที่นี่นะครับ นกฟลามิงโก้ไข่ตัวละ1ฟองเท่านั้นนะครับ ตัวละ1ฟองเท่านั้นนะครับ ครับ สายพันธุ์อินโดจีนนะครับ ซ้ายมือนะครับ ที่เจ้าองุ่นนะครับ เกิดที่นี่โตที่นี่นะครับ ครับถึงแล้วครับกระชายหายีราฟอยู่ด้านขวามือ ครับซ้ายมือนี่ครับเป็นที่อยู่ของลิงแคะ หลุดจากลิงแคะมาก็ยังเป็นตระกูลลิงอยู่ครับ คามอนมาโมเสส อันนี้เข้าตระกูลนกแล้วนะครับ นกเขาเขียวมีประมาณ200 สายพันธุ์หรือว่า200กว่าชนิดนะครับ เราสามารถเข้าไปชมได้นะครับ ในกรงนกใหญ่ กรงนกใหญ่
เนี่ยมีร้านอาหารเป็นจุดๆ
ข้างอยู่ตรงนี้นะครับ ครับด้านบนฝามือนี่นะครับ จะเป็นที่อยู่ของสมเด็จ เลียงผา เก้งเผือก เก้งแดง ตะเข้ตะโขงครับ เม่นนะครับ อยู่ด้านขวามือนะครับ ครับอยู่ด้านขวานะครับ ซ้ายมือครับแมคโครรถเครนย้ายไปหมดแล้วครับ เหลือแต่หินทาสีอย่างเดียวแล้วครับ ไม่ต้องมองครับ ไม่มีสัตว์แล้วครับ ตรงนี้เป็นที่อยู่ของแกะภูเขาหรือแกะบลูเบอรี่เก่านะครับ ตรงนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่นะครับ อ้าวโอเคครับ ถึงแล้วครับ สถานีคอกช้าง ช้างว่ายน้ำ ช้างอาบน้ำ ช้างตกน้ำ ช้างตกมันครับ อยู่ที่นี่นะครับ ไปไหนไม่ได้ พูนะครับ ไปเส้นกลางนะครับ ที่เขียนว่าเส้นทางสีชมพูนะครับ เรารถส่วนตัวมาก็อยู่ด้านบนก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ ถ้าอยู่ลาน3นี่ลาน4นี่ก็วิ่งไปทางนี้นะครับ ตามรถเดินเข้าไปนะครับ เข้าโซนสีชมพูนะครับ เข้าไปจะเจอจิงโจ้หมีโคล่าจระเข้อีแมนนกอีมูนะครับ แพนด้าแดงเสือลายเมฆนะครับ แล้วก็แมวน้ำฟางไทย แล้วเลี้ยวขวาขึ้นไปครับไม่ต้องเลี้ยวซ้ายลงมานะครับ จะไปเจองัวแดงงัวกระทิงนะครับ สมเสร็จ ลิงอุรังอุตังแล้วก็หุบเสือป่าครับ จุดสุดท้าย
ร้านกาแฟพันธุ์ไทยด้วย พันธุ์ไทยคอฟฟี่
ครับ
ตอนนี้เราก็
นี่ ยังอันดับแรกดูนี้ก่อน ซ้ายมือในแฮมเบอร์เกอร์สาขาหนึ่ง เราสังเกตร้านไหนอร่อยเราสังเกตแม่ค้าได้ร้านไหนแม่ค้าอ้วนร้านนั้นอร่อย มีรูปอะไรสวยๆหล่อๆนะ ที่ถ่ายตอนขึ้นรถมาเดี๋ยวดูคุณยายรูปสวยๆมีไหม
นี่ก็มีร้านถ่ายรูปที่ระลึกราคา 150 บาท
ครับผม แต่สิงโตขาวต้องเดินเข้าไปด้านในที่มีกระจกตรงรถจิ๊บตรงนั้นสิงโตขาวตอนนี้ก็นอนอยู่ตามพื้นดินด้านล่าง ตรงแรดขาวก็จะมีม้าลายแรดขาวลีเมอร์หางแหวนสุนัขจิ้งจอกหูขาวแล้วก็นกฟลามิงโก้ของเขาส่วนบ้านหลังในน้องพาวเวอร์เจ้ารถถังลูกแรดตัวแรกขององค์การสวนสัตว์ เราจะผลัดกันออกมาวิ่งเล่นเพราะว่าแรดขาวนี่ขับถ่ายเป็นที่ตรงไหนก็ตรงนั้นเลย ฝั่งนี้ก็เดินทะลุสิงโตขาวมาได้ก็จะมีกวางไนอาร่าครับผม สีน้ำตาลขีดขาว ส่วนศาลาขวามือด้านบนป้อนอาหารยีราฟชมวิวโซนแอฟริกาที่ศาลาขวามือด้านบน
ยีราฟ
เดี๋ยวก่อนขึ้นเนินทางด้านซ้ายมือสิงโตธรรมดา ตัวเมียนอนอยู่ด้านล่างเอาหน้าเกย
สิงโตธรรมดา
อยู่ส่วนตัวผู้วิ่งมา
นอนอยู่
ตัวผู้ชื่อพลพลตัวเมียพอลล่า
ตัวผู้ชื่ออัครพลตัวเมียชื่อพอลล่า
ด้านบนนี้ไฮยีน่าลายจุดครับผม ก็จะมีอยู่กันสองตัวไฮยีน่า
มองไม่เห็น ไหนไฮยีน่าอยู่ไหน
ก็จะอยู่ด้านล่างหลบร้อนอยู่ด้านล่างเราต้องลงตรงครับผม เดี๋ยวรถเราไปจอด ตรงนู้น
หลบร้อน
ถัดมาเสือครับผม
นี่เสือ
เสือโคร่งเพศผู้อายุ7 ปี มีชื่อว่าน้ององุ่น
องุ่น
ไม่กระโดดครับผมกระโดดไม่ถึงครับผมแล้วอย่างด้านล่างเราเนี่ยเราเลี้ยงปลาทับทิมไว้ด้วย ก็เลยไม่กล้ากระโดดมา ปลาทับทิม ศาลาขวามือป้อนอาหารยีราฟชมวิวโซนแอฟริกาที่ศาลาขวามือสนใจป้อนอาหารยีราฟนะครับเราจอดตามสถานีเนี่ยสถานีต่างๆนะ สถานีแอฟริกาเลย